สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผม DEMOMAX Podcast นะครับทั้งใน YouTube และ SoundCloud นั่นเองนะครับผมวันนี้ ก็จะไม่พูดถึงอะไรมากนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ พระพุทธอังคีรสนะครับต่อจากแม็กพาเที่ยวนะครับ EP ที่แล้วนั่นเองนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเตรียมข้อมูลมา นานพอสมควรนะครับเพราะว่าเนื้อหาในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมวงศ์หลายพระองค์เหมือนกันนะครับผมจึงต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการทำสคริปต์ในการที่จะมาเล่านั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ หากเราเอ่ยถึงพระพุทธอังคีรสนะครับเป็นเนี่ยพระประธานในพระอุโบสถของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีนะครับหินอ่อนจากประเทศอิตาลีนะครับพระนามเนี่ยนะครับพระพุทธอังคีรสนะครับมีความหมายว่ารัศมีซ่านออกจากพระวรกายนะครับหล่อขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับต่อต้นรัชกาลที่5หรือพระพุทธเจ้าหลวง นะครับผมกะไหล่ทองคำเนื้อ8หนัก180บาทนะครับเป็นทองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้เมื่อครั้นยังทรงพระเยาว์นะครับ เดิมเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลเกล้ารัชกาลที่4นะครับจะทรงนำไปประดิษฐานที่พระปฐมเจดีย์แต่สิ้นรัชกาลเสียก่อนนะครับรัชกาลที่5นั่นเองนะครับจึงทรงโปรดเกล้าให้นำมาประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถวัดราชบพิตรนะครับเมื่อวันที่12กันยายนปี 2415 นั่นเองนะครับ ที่ฐานพุทธบัลลังก์กะไหล่ทองเนื้อ6หนัก84บาทนะครับภายในบรรจุพระบรมอัฐินะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5สมเด็จพระศรีสุราลัยและสมเด็จพระบรมมาตามหายิกาเธอกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรซึ่งราชสกุลต่างๆนะครับที่มีส่วน แห่งพระบรมอัฐิพระอัฐิเนี่ยนะฮะเก็บรักษาไว้และเชิญมาถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าในสมัยนั้นนะครับแล้วก็เป็นเจ้าวาดในขณะนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงโปรดให้บรรจุลงใต้ฐานพระพุทธอังคีรสนะครับนอกจากนี้ยังมีพระบรมราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7และพระบรมราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่9นะครับและพระบรมราชสรีรังคารของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ด้วยนั่นเองนะครับ ในวันพุธนะครับที่ 15 มกราคม ปีพุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์แด่พระพุทธอังคีรสนะครับ เนื่องในสุภมงคลสมัย 150 ปี แห่งการสถาปนาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับผม ก็ ข้อมูลค่อนข้างแน่นนะครับ ผมก็ย่นย่อลงมาประมาณนี้นะครับ จะได้ฟังง่ายๆสบายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเนื้อหายาวผมก็เกรงว่าบางทีเนี่ย มันก็อาจจะมีการผิดพลาด ซึ่งผมไม่ค่อยอยากให้ผิดพลาดในเนื้อหาที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างนี้นะครับผม ก็เช่นเคยนะครับสำหรับท่านผู้ติดตามทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ